สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Better Trade รายการที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม eFin Stock Pick Up ค่ะ และวันนี้ก็พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ และเป็นประจำค่ะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มานั่งพูดคุยกับเราในรายการจนจบค่ะ และวันนี้ก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ กับคุณวชิรเมธธเนศสถิตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมธค่ะ
สวัสดีครับเออ
วันนี้
ยังไงดีเอ่ย
มีหลายคนถามมาว่า
ครับ
คือเราดำเนินมาก็เกือบจะร้อยเทปแล้วเนาะ
<laughs> เยอะมาก
มีหลากหลาย indicator มากมายมีหลากหลายเครื่องมือ
ครับ
ทุกคนที่ลงทุนในหุ้นขั้นตอนการซื้อขายจริงๆก็คือแบบซื้อขายบางคนอาจจะแบบมันก็ธรรมดา
อืม
มันก็อย่างนั้นนะใช่ไหมบางคนรู้สึกก็แค่ซื้อแค่กดซื้อแค่กดขายแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำตามคนที่ประสบความสำเร็จอะที่เขาแบบโอ้ซื้อแล้วเขาแบบ
อ่า อ่า อ๋อ กำไร
หุ้นเขาพุ่งกระจายได้กำไร
เออ
แต่เราแบบสวนทางกันอย่างเงี้ยเออมันทำไมอ่ะพี่แม่เรามีวิธีเลือกไหมว่าหรือว่าแบบขั้นตอนการซื้อขายของเรามันผิดผิดอะไรหรือเปล่า
อ่า อ่า อันนี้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 ก็ต้องจริงๆโดยความเป็นจริงแล้วพี่คิดว่า แต่ละคนเนี่ยเวลาเราไปเรียนอะไรมาโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีขั้นตอนการซื้อขายที่เหมือนกันนะครับ
อืมค่ะ
จริงๆนักนักลงทุนทุกคนเนี่ยใช้ใช้เรียกว่าใช้ทฤษฎี เหมือนกันดีกว่าโดยโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาเราเราพูดถึงคนที่ลงทุนประสบความสำเร็จยกตัวอย่างเช่นถ้ากลายเป็น
อืม
value investor มันก็จะมีแนวคิดมีวิธีการของเขาเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยมัน ฟังดูแล้วได้ผลแล้วก็ เซียนก็นำมาใช้แล้วก็ได้ได้กำไรอ่าได้ได้กำไรแต่เราก็เอ๊ะเราก็เอาเอาอันนั้นมาใช้นี่หว่าทำไมเราขาดทุนวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ผลด้วยใช่ไหม เป๊ะเลยแบบคัดลอกเป๊ะเลย
เออ เออเราว่าเราคัดลอกเป๊ะนะ เป๊ะไม่พอบางครั้งถึงขนาดซื้อตามกันเลยนะเออเราก็คิดว่าอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาในเรื่องของทฤษฎีของกราฟเงี้ยครับซึ่งมันมีเครื่องมือหลากหลายเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ
คนก็ พยายามจะสร้างขั้นตอนการซื้อขายคุมบนทฤษฎีหนึ่งพี่พี่ยกตัวอย่างเช่นทฤษฎีดาวนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีมาเป็นร้อยปีละทฤษฎีดาวนี่ก็เก่าแก่มากนะครับคุณคุณคุณชาวเฮนรี่ดาวนะครับเขาเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งหนังสือ
อืมค่ะ โอ้ ค่ะ
Wall Street Journal นะครับเขาก็สมัยก่อนจริงๆเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางการเงินครับ
อืม
เขาก็ ไม่รู้ว่าจะอธิบายว่าตลาดหุ้นอเมริกามันดีไม่ดียังไงสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็เลย ทำ index อันเนี้ยจริงๆ
อ่า
index เกิดเนี่ยต้องขอบคุณเขาเลยนะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็คือว่าเป็นชื่อเขาเลยให้เกียรติเขาอ่าใช่ไหมคุณดาวกับกับคุณโจนเนี่ยเขาก็ร่วมร่วมมือกันเขาก็ไปทำ
โอ้โห ชื่อเขาเลยเออ
index เอาหุ้นตัวใหญ่มารวมกัน แล้วก็คำนวณเป็น index เหมือนที่เราใช้ทุกวันนี้นะครับ เขาก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ อะไรมากมายนะพอทำแล้วเขาก็ไปพอตน่ารักพอเขาทำทุกวันแล้วเขาก็ไปพอตเป็นกราฟ
อ๋
นะยุคนั้นนะครับเพื่อที่จะได้ลงหนังสือพิมพ์ได้ดูสิ่งที่เขาคิดนะครับเมื่อเมื่อร้อยปีที่แล้ว
อ
พอเขาทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วคราวนี้มันก็เริ่มเห็นพฤติกรรมของราคาหุ้นเคลื่อนไหวจากกราฟเทคนิคไปมาไปมาแตกต่างมากมาย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เกิดเริ่มเริ่มเกิดจริงๆยุคนั้นก็จะเริ่มมีพวก indicator นะเช่นพวกแบบเส้นค่าเฉลี่ย
อ๋อ
basic สุดเลย
ทุกคนต้องรู้จักอืม <laughs> ต้องรู้
เออเออทุกคนต้องต้องต้องรู้จักนะครับ คราวนี้เออคุณแล้วเมื่อเมื่อเขาก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเขาเสียชีวิตประมาณช่วงสักหนึ่งเก้าศูนย์สองอะไรเงี้ยพอเขาเสียชีวิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คนก็รวบรวมบทความของเขาเนี่ยมามาพูดทฤษฎีดาวเนี่ยมันก็เราเราเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทฤษฎีดาวเนี่ยเป็นทฤษฎีที่เป็นต้นกำเนิดของคนที่เล่นกราฟแทบจะ ทุกคนเลยโดยโดยส่วนใหญ่คืออย่างอย่างทฤษฎีดาวเนี่ยเขามีความเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยจะขึ้นเหมือนกับ
โอ้
คลื่นน้ำคือขึ้นขึ้นจากทะเลครับเวลาน้ำทะเลมันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยคลื่นแต่ละลูกที่มาเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอ่าแล้วเวลาน้ำทะเลมันจะลงเนี่ย
เออเออเออ
คลื่นมันก็จะเตี้ยลงเรื่อยๆอ่าคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเปิด
อ๋อ
กราฟนิดนึงอ่าแล้วเปิดโปรแกรมเรานิดนึง
อ่า ค่ะ
ขออนุญาตโม้ทฤษฎีนิดนึง ให้ดูเป็นรูปร่าง โอ้อันนี้ดูดี จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นรูปจำลองนะครับแต่ว่า ทฤษฎีดาวเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเขาก็จะหุ้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับเขาก็เชื่อว่าหุ้นเนี่ย
อื
อ่า
ม
อย่างเงี้ยนะครับภาพอาจจะเล็กผมขอปรับให้มันหนานี้
คือเป็นกราฟซิกแซกขึ้นไปนั่นแหละ
อ่าเป็นกราฟซิกแซกขึ้นไปครับ
ที่ที่หลายๆคนเข้าใจ
ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งเขาก็มีความเชื่อว่า ตรงจุดกลับตัวตรงเนี้ย
ค่ะ
อ่ามันจะต้องยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นช่วงน้ำน้ำขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะเกิดจุดสูงสุดใหม่เนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่า
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็น ขาลงเนี่ยเขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งอ่าขาลงเขาเชื่อว่าหุ้นก็จะแบบ เอออย่างนี้นะซิกแซกลงอ่าเดี๋ยวปรับคุณสมบัติอีกนิดนึง
เป็นอย่างนี้อ่า
อ่า ตึ๊บ ตึ๊บ อ่าเขาเชื่อว่าหุ้นจะลงนะลดลงเนี่ยครับ
ค่ะ
คราวนี้นะครับเขาก็เชื่อว่าอ๋อตรงนี้มันจะเริ่มต่ำลงแล้ว
อืม
อ่าไอ้ยอดตรงนี้มันก็ต่ำลงไปด้วย อ่า
คือถ้าสังเกตก็คือจะต่ำลงจากที่ขึ้นที่ตอนแรกที่เป็นกราฟกราฟวิ่งขึ้นถูกไหมคะ
อ่าใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นต้นกำเนิดของของรูปร่างและที่เราเอามาเรียนกันทุกๆคนเลยคือคือ
อืม
ทฤษฎีดาวเขาว่าอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับก็คงจะไม่ได้เป๊ะลองลองหาอ่านเพิ่มเติมแต่ว่า <coughs> ขอโทษนะครับ ประเด็นที่น่าน่าสนใจคือว่า ทุกคนก็คือจะไปสร้างเครื่องมือเนี่ย ที่เล่นบนทฤษฎีนี้
อ๋อ
อ่าทุกคนก็จะไปสร้างเครื่องมือที่เล่นบนทฤษฎีนี้ เช่นอะไรบ้างอ่าเช่นอะไรบ้างนะครับ
เหมือนนี่คือของเล่นชิ้นหนึ่งแหละแต่แต่ละคนเนี่ยจะเล่นแบบไหนก็ต้องมาดูกันใช่ไหมคะ
อ่า อ่าใช่ใช่อันนี้คือสมมติอันนี้คือเป็นไอเดียตั้งต้นของนายดาวนะครับคราวนี้เราก็
อืม ค่ะ
มาดูว่าเอ๊ะคนที่เขานิยมใช้กันเนี่ยเอ๊ะเขาใช้อะไรสมมตินะครับพี่ขออนุญาตลบนิดหนึ่ง สมมติว่า basic เลยนะครับ เรามาดูเส้นค่าเฉลี่ยก่อน อ่าอย่างเงี้ยสมมติพี่เล่าให้ฟังคร่าวๆยกตัวอย่างนิดหนึ่ง จริงๆแล้วในดาวเนี่ยนะครับเขาก็ สมมติว่าพี่ใช้เส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบอันหนึ่งอ่า สมมติพี่ดู อ่ะอันนี้เดียวกัน คราวนี้อย่างทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็เราต้องมารู้ก่อนเฮ้ยทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วอยู่ภายใต้แนวคิดของ นายดาวได้ยังไงอ่า
อืม
ยกตัวอย่างนะครับเส้นจุดตัดเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับสีให้มันแบบชัดนิดนึงโดดออกมาหน่อย อ่าเหลืองกับขาวอย่างนี้นะครับ อย่างทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็สังเกตนะครับว่า จุดตัดที่มันเป็นสัญญาณซื้อขายตรงนี้ครับ เขาจะ ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆอ่า
อืมค่ะ
มันก็คือ เหมือนกับว่าทฤษฎีของนายดาวที่เชื่อว่าหุ้นน่าจะ ขึ
ขึ้น้
นลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็
ขึ้นต่อ
ขึ้นต่ออ่าอย่างเงี้ย อ่าเห็นไหม คราวนี้ไอคนที่เขาออกแบบตรงนี้ครับเขาก็ต้องไปดูว่าเฮ้ย เนี่ยเขาก็หนึ่งเลยก็คือ มันเป็นไปตามทฤษฎี
อืม
พอมันเป็นไปตามทฤษฎีเนี่ยเขาเชื่อว่าเราซื้อไปแล้วไอ้ตรงโซนสี่เหลี่ยมเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันก็ต้องขึ้นนะข้างบนนะแล้วมันก็ลงอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วพอมันขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดจุดสูงสุดใหม่แสดงว่าไอ้จุดตัดทางขวามือสุดท้ายต้องสูงกว่าจุดตัดทางซ้ายมือถูกไหม
อืมถูกต้องค่ะ
อันนั้นเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยซื้อตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวไปขายข้างหน้า
ซื้อเลย อืม
อ่าอย่างเงี้ยเขาคิดว่าเฮ้ยชัวร์ต่อไปกำไรแล้ว คราวนี้ พอบริเวณนี้สังเกตสังเกตว่าตอนนี้จุดตัดเขาก็มองอีกแบบหนึ่งแล้วตอนนี้จุดตัดตรงเนี้ยถ้าเกิดจุดตัดตรงเนี้ย
มันลงแล้วอะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนั้นจุดตัดอนาคตถ้ามันต่ำ ลงกว่านี้แสดงว่ามันก็จะเข้าทฤษฎีดาวที่บอกหุ้นน่าจะ
จะลงแล้ว
จะลงแล้วอ่า
แปลว่าอย่างนี้เซ็ตบ้านเรากำลังจะลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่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 แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นลายหกสิบนาทีนะอ่า
อ่า
แต่ว่ามันมันเป็นลายหกสิบนาทีซึ่ง จริงๆอันนี้เป็นเป็น guideline เราให้เห็นก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว
ให้เห็นภาพว่าทฤษฎีดาวเป็นยังไงใช่ไหมคะอืม
อ่าให้ ว่าเป็นยังไงอ่านะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันเข้าถึงในเรื่องของการยกตัวอย่าง
อ่า อ่า
เครื่องมือที่เรามีเพราะว่าหลายคนแบบโอ้เยอะมากเลยนะคะในโปรแกรม eFin Stock Pick Up ของเราเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันค่ะพักสักครู่ค่ะ
ใช่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Better Trade นะคะ ในช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกับพี่เมธไป
ครับ
ในเรื่องของทฤษฎีดาว แล้วก็เห็นภาพกันแล้วว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยที่เป็นขาขึ้นเป็นยังไง
อ่า
ขาลงเป็นยังไงอ่าทีนี้เราจะมายกตัวอย่างกันบ้างว่า
อ่า อ่า อ่าเพิ่มเติมอีก
เป็นยังไง
อ่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวก็เราเราลงโปรแกรมเลยดีกว่าเพิ่มเติม
อ่ะ อ่า
ลงลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ
อ่าเมื่อกี้ค้างอยู่ที่ตรงนี้เนาะ
ตอนนี้ค้างอยู่ที่ตรงนี้เนาะอ่าที่เรามองลง
ใกล้จุดตัดที่เป็นจุดลงแล้ว
อ่ะคราวนี้เอ่อเราเราให้ดูอย่างนี้เพิ่มเติมก่อนดีกว่ามันจะมี indicator บางอันที่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทฤษฎีดาวนะอ่าพี่พี่ยกตัวอย่างให้ดูก่อน
อืม
คือเวลาเราจะใช้เครื่องมือตัวใดเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยมันมันสอดคล้องกับทฤษฎีไหมอย่างเช่นไอตัว indicator ตัวเนี้ย
อ๋อ
มันเขาไม่ได้สอดคล้องกับทฤษฎีดาวเพราะว่าจุดตัดเนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสว่ามันจะต้องอ่าเดี๋ยวพี่ขยายก็ได้นะครับ
ตัวข้างล่างใช่ไหมคะที่อยู่ข้างล่างที่เรายกตัวอย่างขึ้นมา
ใช่ครับอ่าอันนี้อันนี้อย่างเช่น slow stochastic ตัวนี้ครับ
อ่า
เขาไม่ได้ดูว่าไอ้จุดตัดมันยกตัวสูงขึ้นนะเห็นไหมมันมันไม่เป็นไปตาม
ข้างบนอ่า
ราคาอ่าแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้ใช้ภายใต้ทฤษฎีของดาว
เขาจะมีทฤษฎีอื่นๆอีกแหละอ่า
อ่าของเขาอีกแหละคราวนี้เวลาคนที่จะไปลงทุนก็ต้องไป ออกแบบไปเลือกขั้นตอนนะครับอ่ะคราวนี้
อื ม
พี่จะเล่ายกตัวอย่างว่า ความที่ว่าคนเนี่ยเขาออกแบบทฤษฎีออกเออมีทฤษฎีแล้วออกแบบขั้นตอนการซื้อขายเนี่ยว่ามันดีหรือมันคมไหม
ค่ะ
อย่างเวลาเราซื้อขายด้วยทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ ปัญหามันก็คือ ไอ้จุดที่ มันเป็นสัญญาณซื้อหรือจุดที่เส้นค่าเฉลี่ยจำนวนวันน้อยมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ยจำนวนวันมากตรงเนี้ย
ค่ะ
เวลาซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติเนี่ย เราซื้อแล้วเราต้องรู้ว่าจุดที่ราคาหุ้นมันผิดทางเนี่ย มันคือเมื่อไหร่ แต่แต่ว่าปัญหาคือพี่เล่าให้น้องเกดฟังแบบอ่าลองดูนะว่าน้องเกดจะเข้าใจไหมยกตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม
เส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้ครับเขามีตั้งคุณสมบัติแตกต่างกันเช่นอันนี้ เจ็ดแท่งราคา กับยี่สิบแท่งราคามาบวกกันแล้วหาร
อ่า อืม
การที่ไอ้เส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้ครับจะตัดกันได้เนี่ยมันต้องมีค่ามันต้องมีราคาราคาหนึ่งถูกไหมที่ทำให้มันเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนี้มัน
มาชนกันใช่ไหมคะอ่า
ชนกันพอดีถูกไหมครับ คราวนี้ไอ้สัญญาณซื้อเนี่ยครับเขาดันบอกว่าถ้าเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อ
อ๋อ
อ่าคราวนี้ เวลามันคำนวณนะครับอย่างแท่งตัวนี้ครับมันคือแท่งกราฟหกสิบนาทีแสดงว่าหกสิบนาทีเนี่ยอ่ามันจะอยู่แค่แท่งเดิมเสมอ สมมุตินะครับ ภายในหนึ่งชั่วโมงถ้าราคาหุ้นขึ้นถึงสมมุตินะ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยเป็นเป็นสัญญาณซื้อ
ค่ะ
พออีกสิบนาทีต่อมาครับมันลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย
โอ้
มันก็จะไม่ใช่สัญญาณซื้อแล้ว
อืม
คำถามคือเออแล้วคุณซื้อไปแล้วในตอนแรก
<laughs> ซื้อไปแล้วทำไงอะ
ทำยังไงอ่ะถูกไหม อันนี้อันนี้คือเห็นชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่าเราพอเราเข้าใจทฤษฎีเราออกแบบซื้อขาย จนกระทั่งเราคิดถึงความเป็นจริง
ค่ะ
ในการซื้อขาย
อืม
เราจะเห็นอ้าว เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะทำไงวะซื้อไปแล้วมันนั้นบอกว่าขายเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออถ้าเราซื้อขายซื้อขายแล้วสมมตินะเราไปเขียนโปรแกรมให้มันซื้อขายอัตโนมัตินะซื้อเสร็จปุ๊บลงเสร็จปุ๊บขาย
ขายเลย
แล้วพอเราวิ่งขึ้นใหม่อ่ะซื้ออีก อ่างั้นเพราะงั้นภายในหนึ่งชั่วโมงก็จะซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายเงี้ยขาดทุนตายเลย
ถูกต้อง
อ่าอันนี้คือให้ดูว่า คุณยังออกแบบเครื่องมือ ไม่ดีอ่ะออกออกแบบขั้นตอนการซื้อขายไม่ดีบางครั้งคุณมีทฤษฎีที่ดีแล้ว
อืม
คุณมี กระบวนการซื้อขายแล้วแต่บางครั้งคุณดูแค่รูปคุณฉาบฉวยคุณคุณคิดไม่ค่อยลึกซึ้ง
อ๋อ
อย่างปกติถ้าคุณคิดลึกซึ้งคุณอาจจะต้องแบบรอ confirm ไหม ให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปอย่างน้อยสามแท่งก่อน
อืม
แล้วคุณค่อยตัดสินใจซื้อเพื่อให้ยืนยันก่อนนะไม่ใช่ว่าขึ้นภายในแท่งเดียวแล้วตัดสินใจซื้อเลยเกิดต่อมามันเป็นสัญญาณขายทำยังไง
ว่า อ๋อให้ดูสักสามแท่งก่อนใช่ไหมคะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะอ่าคุณอาจจะห้าแท่งสิบแท่งก็ได้แต่อันนี้คือการแก้แก้ปัญหาในกระบวนการซื้อขายพี่ต้องการให้ให้เราดูว่า
ค่ะ อืม
คนที่เอาทฤษฎีมาใช้คนที่ออกแบบขั้นตอนการซื้อขายเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเอามาใช้จริงเนี่ยเขาต้องผ่านการแก้ไขการพัฒนาซึ่งอันนี้คือความแตกต่าง
ค่ะ
อย่างอย่างเส้นค่าเฉลี่ยสองอันนี้ตัดกันนะคราวนี้ตัดกันเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
บางคนอาจจะยืนยันไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าซื้อตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าราคาถ้าเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันลงมาเนี่ยจะขายเลยไหม
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวพี่ขยับให้ดูนิดนึงนะครับคำว่าขายอะไรเช่นนะ อันนี้คือการแก้ปัญหาจุดอ่อนอ่าพี่ให้ดูน้องเกดดูก่อนหน้านะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยครับมากกว่าเส้นสีขาวตรงนี้แล้วคือสัญญาณสั่งสั่งซื้อ
ค่ะ
แต่พอตรงนี้ครับ เส้นสีเหลืองตัดกับเส้นสีขาวตรงนี้ขายแล้วตรงนี้ขาดทุนแล้วถูกไหมครับ
อืม
ประเด็นคือเราก็ใช้ทฤษฎีดาวแล้วมันก็ขาดทุนจริงๆแล้ว บางคนเนี่ยสามารถออกแบบขั้นตอนการซื้อขายที่ ฉลาดล้ำกว่านั้น
มีเหนือกว่านั้นได้ด้วย
<laughs> มี อ่าคือคืออันนี้คือออกแบบวิธีการซื้อขายที่แก้จุดอ่อนของ ของกระบวนการซื้อขายคือทฤษฎีมันยังถูกอยู่แต่ว่าเราต้องแก้เรื่อง
เรื่องการซื้อขายของเราเองใช่ไหมคะ
เออเรื่องกระบวนการขั้นตอนการซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พี่ให้ดูอ่าอย่างเช่นนะพี่ยกตัวอย่างน้องเกดนะ เวลาเราซื้อตรงนี้ไปแล้วอ่าอย่างเงี้ยนะครับเราซื้อตามทฤษฎีเลยคือซื้อปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็คือราคา อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเส้นสีเหลืองมากกว่าเส้นสีขาว
ค่ะ
แต่เราจะไม่ขายตัดขาดทุนนะ
อืม
จนกว่าราคาหุ้นจะต่ำกว่าเส้นสีแดงที่พี่ตีข้างล่าง
อ๋อ
เส้นสีแดงตัวนี้เป็นเส้น break low พี่เอาทฤษฎี break low มาใช้
ค่ะ
ซึ่งทฤษฎี break low เนี่ยนะครับพี่จะเล่าให้ฟังก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีของแนวโน้มหรือของทฤษฎีดาว
อืม
อันนี้คือการใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็ของทฤษฎีดาวก็อยู่ภายใต้ทฤษฎีดาว break low ก็อยู่ภายใต้ทฤษฎีดาว
ดาวเหมือนกัน
ทุกคนเอาทฤษฎีดาวมาใช้แต่มีขั้นตอนการซื้อขายที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่า คราวนี้พี่ลองให้ดูว่าเราเอาสอง ขั้นตอนมาผสมกัน
ผสมกันอืม
ออกแบบสัญญาณซื้อขายใหม่
ค่ะ
เพื่อลด error แบบนี้
อืม
สุดท้ายหุ้นแล้วแล้วเราสังเกตดูนะครับสุดท้ายจุดกลับตัวของราคาหุ้นตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่วงให้ผู้ชมทางบ้านดู จุดกลับตัวของราคาหุ้นตรงนี้ครับ
ค่ะ
มันก็สูงกว่าทางซ้าย
อ่า
ถูกไหมมันก็คือเป็นไปตามทฤษฎีดาวถูกไหม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายราคาหุ้นก็กลับมาขึ้นถูกไหม
อ
เพืราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันอยู่ภายใต้ทฤษฎีดาวแต่พอเราไปไปยึดติดเวลาเราไปเรียนเราไปฟังทฤษฎีที่เวลาพี่สอนพวกเราเนี่ยในเทปแรกๆเนี่ยพี่ให้เราเข้าใจทฤษฎี
ม ค่ะ
แต่ว่าเราจะเก่งกว่าคนอื่นได้เราต้องประยุกต์
ประยุกต์ใช้
อ่าอันนี้คือคือพี่เลยยกตัวอย่างขั้นตอนให้ดูเนี่ยพอเราประยุกต์ใช้ตรงนี้
ใช่ไหม
แทนที่เราต้องซื้อตรงนี้แล้วเรามาขายตัดขาดทุนตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำ
อืม
เพราะสุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาให้เราซื้ออีก
มันก็ ขึ้นไปอีกถูกไหมคะเป็นจุด
เออเนี่ยเราก็ต้องขายแล้วก็ต้องกลับมาซื้ออีกแล้วก็เกิด
อืม
fail signal อ่าทางทางที่จริงๆตรงนี้อยู่ภายใต้ทฤษฎีดาวอยู่ปกติ
อืม ค่ะ
อ่าเห็นไหม
อืมเห็นภาพชัดนะ
เห็นภาพชัดเลยไหมอ่าอันนี้ก็คือความ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากสอนว่าจริงๆแล้วต่อให้คนเนี่ยเวลาเราเอาทฤษฎีไปใช้เหมือนกันหรือเราพูดถึงขั้นตอนที่มันเป็น basic เหมือนกันเนี่ยแต่ขั้นตอนโดยละเอียดอ่ะมัน ไม่เหมือนกันหรอก
อืม
คราวนี้วิธีคิดของนักลงทุนก็เลยจำเป็นที่จะต้องคิดขั้นตอนละเอียด ด้วยตนเองซึ่ง ซึ่งอันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะจริงๆเครื่องมือเราเราเยอะกว่านั้นมาก
มีเยอะมากมายจริง
อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าพี่ดูนะอ่าเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูภาพใหญ่เนี่ยสุดท้ายนะครับพี่ดู สุดท้ายมันก็เป็นไปตามเนี่ยทฤษฎีของของแนวโน้มเนี่ยหุ้นมันก็ยังขึ้นเรื่อยๆไอ้ break low เส้นสีแดงมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายนะครับตามตามทฤษฎีแนวโน้มหรือ
ๆค่ะ
break low เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราใช้ทฤษฎีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็จะบอกเราว่าเดี๋ยวจุดตัดตรงเนี้ย ที่จะเกิดขึ้นอย่างที่เมื่อกี้น้องเกดเราคุยกันตรงเนี้ยมันจะต่ำกว่าตรงนี้แล้วแสดงว่าหุ้นน่าจะลงแล้วถูกไหม
ค่ะ อืมอืม
แต่ทฤษฎี break low เนี่ยมันจะ confirm ต่อเมื่อ ราคามันต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้
อ๋อ
มา อันนี้เวลาเวลามันมองลงเนี่ยมันก็มองลงที่ ไม่เหมือนกันนะแต่มันจะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันนะ อย่าง break low เนี่ยกว่าจะมองลงเนี่ยต้องรอให้ต่ำกว่าเส้นสีแดง แต่ถ้าเราใช้ทฤษฎีไอ้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับซึ่งอยู่บนทฤษฎีแนวโน้มเนี่ยเราขายไปตั้งแต่ข้างบนตรงนี้แล้ว อ่านี่พี่ให้ดูนะ
อ่า
พอเราใช้ร่วมกันตรงเนี้ยมันเหมือนกับเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะ แต่พอไอตอนขายเฮ้ยมันไม่ work ว่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะขั้นตอนซื้อกับขั้นตอนขายไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
ใช่ไหม
เออถูกไหม
<laughs> ไม่จำเป็นต้องใช้แบบเดียวกันเออ
ไม่จำเป็นต้องใช้แบบแบบเดียวกันคือคือพี่มีความรู้สึกว่า นักลงทุนก็ดีหรือว่าเด็กไทยก็ดี
ค่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยถูกสอนให้คิด อ่าเราจะถูกสอนให้จำ
อืม
pattern
จำแล้วก็เอาไปใช้แบบนั้นเลย
จำแล้วก็ไปใช้เลยแต่แต่พี่คิดว่า ถ้าเราจะตอบโจทย์คำว่ายั่งยืนนะครับอ่าเราก็
ค่ะ
จำเป็นจะต้องคิด
อืม
อ่าพี่ว่าเราจำเป็นต้องต้องสอนให้ให้คิดนะครับนี่ก็เป็นเทปตัวอย่างที่อยากให้ให้ดูว่าเออเราจะคิดยังไงเอาไปใช้ยังไง
ค่ะก็เป็นจริงๆในตลาดนี้มีหลากหลายทฤษฎีใช่ไหมคะพี่เมธ
จริงๆมีหลากหลายทฤษฎีด้วย
เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าทฤษฎีที่แบบว่า
อ่า
basic basic สุดแล้วก็คือทฤษฎีดาวที่เรามาให้คุณ
อ่าสำสำหรับคนที่เรียนกราฟนะ
เรียนกราฟใช่ไหมคะ
อ่าทฤษฎีดาวเนี่ยเป็นของที่ basic ทุกคนต้องใช้อ่ะ
คือเห็นภาพชัดเจนนะคะในทิศทางขาขึ้นขาลงจริงๆเราก็เคยพูดบอกคุณผู้ชมแหละว่าทุกครั้งในการตัดสินใจซื้อหุ้นนอกจากดูแนวโน้มของบริษัทดูกำไรของบริษัทเทียบแบบว่าย้อนหลังแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวที่แบบว่าน่าจะเอามา
ใช่ใช่ อืม อ่า ต้องใช้อ่าใช่ใช่
ใช้ด้วยได้นะคะก็คือเป็นตัวที่สามารถเอามาใช้ในการตัดสินใจซื้อหุ้นนอกจากนี้สิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้มาตลอดเลยระยะเวลาที่เราเริ่มต้นศึกษาหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทฤษฎีอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
ทฤษฎีพื้นฐานใช่ไหมคะก็อันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ ต้องรู้ต้องรู้
ในขณะที่กราฟเนี่ยโอ้โหมันมีเครื่องมือหลากหลายมากมายโอ้แบบเยอะมากหลายคนบอกไม่รู้จะใช้ตัวไหนตัวนี้ก็ดีตัวนั้นก็ดี
อ่า
ก็ต้องลองเลือกให้มันเหมาะกับตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบก๊อปคนอื่นหรือว่าเหมือนคนอื่นเพราะว่า
อ่าใช่ อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเขาก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่พี่เมธเอามาฝากเราในวันนี้นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเทปหน้า
ถูกถูกถูก อ่า
ยังอยากคุยต่อนะเดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะคะก็ต้องมาติดตามชมกันแน่นอนว่ายังเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแบบนี้แน่นอนต้องยอมรับนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเรารู้สึกตื่นเต้นมาก
อ่าจริง อ่า ใช่ใช่ซึ่งซึ่งอันนี้เราจริงๆเราสอนในแคมปิ้งอ่าก็คือเป็นวิธีคิดแบบเนี้ยเราเราเราจะไม่ได้สอนแบบทั่วไป
อ๋อ อืมค่ะก็ต้องติดตามกันนะคะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณ
อืม
efinancethai dot com eFin Stock Pickup เลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม eFin Stock Pickup และ eFin Trade Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ